สวัสดีค่ะ ช่องบ้านสวนลุงมนนะคะ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศ สวนของเราค่ะ <laughs> สวนครัวเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ไก่ลุงมนยังระเกะระกะอยู่นะคะ ต้องจัดระเบียบลุงมนอีก ตอนนี้นะคะ เราได้ทำรั้วไม้ไผ่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้วยฝีมือตัวเอง เมื่อวานนี้นะคะ ฝนตกค่ะ แล้วที่นี่ดินน่ะมันอ่อน พอตอนเช้ามาก็รีบลุกขึ้นมาดูเลยนะคะ ลุกขึ้นมาดูว่า อ่า มันจะฝังหลักรั้วได้หรือยังเนี่ยค่ะ เราก็รอเวลานี่มานานแล้ว อยากให้ฝนมันตกเนาะ ไม้ไผ่ตัดไว้คือแบบว่าเอออยากทำแล้วเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยลองถามว่าจะมีคนรับจ้างไหมคะ เวลา เอ่อ ทำแค่ไม่กี่หลักเนี่ย ให้ราคานี่ราคานี่ก็ไม่มีคนว่างนะคะ ก็เลยที่สาเหตุที่คิดว่าจะจ้างนะก็เพราะว่า หนึ่ง ดินมันอ่อนแล้ว สอง มันเป็นช่วงเวลาการขายของค่ะ เราจะปลีกตัวมาทำไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะจ้าง <coughs> แต่ในเมื่อถามแล้วไม่มีใครที่จะมานะคะ ก็เลยลงมือทำค่ะ ให้ลุงมนเฝ้าหน้าบ้าน พอสำเร็จเสร็จมาแล้วเนี่ย ก็ทึ่งในความสามารถตัวเอง ที่ทำได้ขนาดนี้ แต่บางคนก็อาจจะว่า เออ มันก็ธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าด้วยสำหรับตัวเองเนี่ย คือว่ามันเป็นอะไรที่เกินความสามารถเจ้าของนะคะ ที่ไม่เคยทำเลยนะคะ เรา เราอยากได้แบบนี้อะค่ะ แล้วเราก็ทำออกมาตาม ตามใจของเราได้ขนาดนี้นะคะ นี่คือรั้วไม้ไผ่ คือบริเวณเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นแปลงผักของเรานะคะ แปลงผักของเราเต็มเลยค่ะ ที่ลุงมนจะปลูกห่างแบบนี้ก็เพราะว่าเราใช้สปริงเกอร์ในการรดน้ำนะคะ แล้วบริเวณตรงกลางน่ะ เราก็เริ่มโรยเมล็ดผักแล้วค่ะ เป็นพวกผักชี เป็นพวกผักชีถั่ว เอ่อ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็เป็นพวกอะไรล่ะ ผักรวมชนิดทุกชนิดเลยค่ะ นึกไม่ออก <laughs> ที่นี่ต้นพริกต้นอะไรนี่นะคะ นี่คือต้นพริก ต้นพริก ต้นมะเขือ ต้นมะละกอค่ะ แล้วตรงนู้นมีต้นชะอมมามาต้นหนึ่ง เพราะว่าเอามาพอเป็นยา <laughs> เอามาพอเป็นยาคืออะไร เวลาเราหิวทอดไข่นะคะ แล้วก็สิได้มาเด็ด เอาสักยอดสองยอดสามยอดไปใส่ หรือว่าเราหิวแกงแล้วก็มาเก็บไปใส่แกงจักน้อยนะคะ นี่คือสิ่งที่เรากำลังสร้างสวนของเราค่ะ มองเวิร์กนี่นะคะ ก็สิเดินลงไป เดินลงไปมองนี่ก็สิเป็น อ่า บริเวณตะไคร้นะคะ บริเวณพื้นที่ตะไคร้ อ่า นี่นะคะ ก็ยังไม่สวยนะคะ แต่ว่าให้มาดู เขาเรียกอะไรก้าวแรกของการเริ่มทำเนาะค่ะ นี่ เนี่ย คือเราไม่มีเวลาที่จะมาเดินรถ อ่า นะคะ เราก็เลย ตัดสินใจเอาสปริงเกอร์ค่ะ มาวางตรงเวิงกลาง มันก็สิหมุน หมุนรอบนะคะ น้ำมันก็สิลดอัตโนมัติ มองนี่ก็เลย พรวนดินนะคะ หว่านเมล็ดไปละ นิดๆหน่อยๆไปนะคะ แต่เมื่อวานก็เดินย่ำเดินเหยียบไปก็เลยว่าเออมันงอกส่ำไหนก็ส่ำนั่น เพราะว่าเมื่อวานนี่ลากไม้ไผ่มานะคะ แล้วก็มาตัดมาเลื่อย เนี่ย มองนี่ก็เลื่อยเองนะคะ เลื่อยไม้ไผ่เองนะคะเนี่ย เลื่อยไม่ยากค่ะ ลุงมนมีเลื่อยอันน้อยๆนะคะ เลื่อยไม่ยาก แล้วก็ใช้ลวดมัดเอา มัดก็มัดโคงลงเคงเลง มัดก็ไม่ใช่ว่ามัดจะมัดงามนะคะ ก็หมุนให้มันแน่นเนี่ยค่ะ ให้มันแน่นหนานะคะ เนี่ย แน่นๆเลยนะคะ เนี่ย สั่นไม่มียึกยักยึกยักนะคะ คนอ้วนขุดหลุมเนาะ กว่าจะได้ <laughs> กะนั่นพอสมควรนะคะ แต่รู้สึกว่าเริ่มจะมีศัตรูพืชขึ้นมาก็คือขุยมด เนี่ย ขุยมดละ บริเวณด้านหลังนี่ว่าสิปลูกแตงโม <laughs> ยังไม่ทันได้ปลูก แต่ลุงมนว่าจะจะลงเป็นพืชสวนนะคะ อย่างอื่น อันนี้เป็นต้นมะขามเทศพี่น้องเอ้ย อย่างดก เม็ดมันร่วงลงมามันก็งอกแล้วบัดนี้ เนี่ย ดูต้นฮะ <coughs> นี่แหละ เม็ดร่วงลงมาก็งอกเต็ม เดี๋ยวสิได้มาเอาออก มันงอกง่ายงอกได้แท้ <laughs> ไก่ก็มาตอดกินบ้างไม่กินบ้างนะคะ มันมาก เยอะมากหลาย นี่นะคะ มองนู้นกับต้นมะม่วงของเรานะคะ ออก ปีนี้ออกหน่วยแล้ว ปีที่แล้วได้กินหน่วยนึงนะคะ หน่วยสองหน่วยนะแซ่บแซ่บต้นนั้น อยู่ตรงขอบบ่อ มัน มัน เอ่อ ลุงมนเอามาปลูก มันงอกเองเนี่ยค่ะ แล้วลุงมนก็ย้ายมาปลูกนะคะ ข้าวเดียวนะคะ ประมาณสองปี ซัดขึ้นโตนะคะ นี่มะขามเทศ ดกสุกเต็มเลยค่ะ พวกหญ้าที่อยู่ข้างบ้านนะคะ ที่เป็นลูกค้าบ้านใกล้เคียงเนี่ย เพิ่นมาเก็บไปกิน เราก็บอกว่าเก็บโลดจ้าบ่ห่วงเนาะค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยหวาน แต่จะว่าฝาดตึ๊บเลยก็ไม่ฝาดตึ๊บนะคะ มันก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ อ่า มันจะมีความหวานนิดๆ แล้วก็มีฝาดปนฝาดนะคะ ไม่ถึงกับหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่ลองดูรังมดแดงเด้อ มดแดงนี่ก็ต้องมีความสามารถเนาะ ดูว่าใบมันน้อยๆนะคะ แต่ว่ามันสามารถ ใช่ เขาเรียกอะไรล่ะ ไอ้สีขาวๆนั่นน้ำลายมันเหรอคะ เนี่ยค่ะ ที่มาเชื่อมประสานให้มันเป็นรังได้น่ะ น่ะ มดแดงนะคะนั่นน่ะ เห็นตัวมันบอกคะนั่นน่ะ เก่งมากเลยนะเนี่ย สามารถประสานใบเล็กๆน้อยๆมาเป็นรังของมันได้น่ะ นี่นี่ <laughs> มันไต่มือขึ้นมาแล้วเนี่ย นี่ เห็นบ่ ความสามัคคีของมันเนาะ <coughs> เนี่ย ใบน้อยๆสำเนี่ย น้อยๆแน่ๆสำเนี่ยเนาะ สามารถทำได้นะคะ มะขามต้นนี้ก็งอกเองนะคะ ตอนแรกเนี่ย <coughs> ตอนแรกเนี่ยต้นมันเจอลมพายุ ลมพายุเอ็นโอนเอ็นไปมาจนว่ามันฉีกนะคะ เขาเรียกว่า อ่า โคนคอมันฉีก จู่ๆไปไปมาๆมันมาตั้งตรง <laughs> พอมันออกกิ่งมามาตั้งตรงนะคะ นะคะ ลงไปนู่นก็จะเป็นป่าไผ่นะคะ เป็นป่าไผ่ไก่ลุงมนก็ยังไอ้นี่อยู่เลยเนี่ย ไก่มันก็เคลียร์นะคะ มันสกปรก เดี๋ยวลุงมนก็จะมาเก็บกวาดใบมงใบไม้ออกมานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนของเราค่ะเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเราจะหาซุ้มไม้ไผ่นะคะ มาตั้งหมองนี้อีกอันนึง ไว้ให้พ่อกับแม่นั่งเล่นนะคะ ยามเวลาเรามาเยี่ยมมาเล่นกับบ้าน ก็สิได้มีหมองนั่งมองพักผ่อนหย่อนใจเนาะ นั่งมองอันนั้นอันนี้ไปอย่างงี้เนาะค่ะ นี่ละจ้า ก็เลยมาถ่ายพี่น้องได้ชมนะคะ โปรเจกต์ที่สองของเรา โปรเจกต์ที่สามนะคะ นี่โปรเจกต์ที่สาม โปรเจกต์หนึ่งคือห้องน้ำค่ะ เสร็จแล้วนู่นนะคะ <laughs> หมดแดง โปรเจกต์ที่สองคือตรงครัวค่ะ ที่เอาไม้ไผ่มาล้อม โปรเจกต์ที่สามคือหมองนี่ค่ะ ทุกอย่างนะคะ เราวางโครงการไว้ว่าเราสิเอาอิหยัง อยากได้อิหยังนะคะ นี่คือโปรเจกต์ที่อยู่ในความฝันของเรา พยายามลงมือทำนะคะ แล้วก็เดินตามความฝันของตัวเองให้ได้มากที่สุด ขอให้แต่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรล่ะ มีอาชีพ อาชีพสุจริตที่เราทำอยู่เนี่ย ให้มัน รุ่งเรืองเฟื่องฟูเรื่อยๆนะคะ คนที่อยู่ด้านหลังเมื่อเราได้ดีแล้วเราก็จะไม่ลืมพระคุณทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในการที่ได้รับชมคลิป แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปจนจบ ให้ได้รับบุญกุศลนะคะ ที่ได้เข้ามาดูคลิปนะคะ เพราะว่าทุกรายได้ของเรานะคะ จะไปสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์ให้เกิดสูงสุดนะคะ แล้วก็สร้างอาชีพสร้างคนนะคะ ซึ่งบางครั้งเราไม่ได้ออกมาออกคลิปนะคะเนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนเอ็นดูเมตตานะคะ เข้ามาช่องเล็กๆของช่องบ้านสวนลุงมนนะคะ ขอบคุณค่ะ